ค่ะกลับมากันต่อนะคุณผู้ชมค่ะนะคะ ช่วงนี้นะคะอยู่กับนี่เลยนะคะ G Herb นะคะ ซื้อกันหรือยังแปรงฟันกันหรือยังบางคนไม่แปรงนะคะ เหมือนคนบางคนนะคะ
อืม
แปรงกันเลยนะคะกลิ่นปากจะหายไปตั้งแต่ครั้งแรกที่แปรงนะคะ คุณใช้เนี่ยไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ใช้แค่นิดเดียว1หลอดใช้1คน ไม่ต้องไปใช้ทั้งครอบครัวหรอกค่ะเสียเวลา เพราะเราต้องใช้แยกกับของพวกนี้นะคะ นะคะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นฟันผุเสียวฟันช่วยได้ด้วยค่ะนะคะราคาไม่แพงค่ะ
ครับ วันนี้นะครับ1หลอด120 กรัมครับคุณผู้ชมเห็นแบบนี้เนี่ยใช้ได้นาน 2-3 เดือนเลยนะครับหลอดละ230 บาทแต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะจ๊ะซื้อ5หลอดราคาพิเศษเลยเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับเบอร์นี้ฮะ0957184624 หรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับส่งฟรีสำหรับคนพร้อมมวลด้วยจ้า
นะคะ
มาในช่วงนี้ครับไปดูคุณแมท ภีรนีย์ครับขอเพลงนักร้องตอกย้ำนะฮะสถานะหัวใจอกหักค่ะนี่นะฮะหลังจากครับสาวแมท ภีรนีย์ได้มีการโพสต์พร้อมแคปชั่นนะเป็นภาพบอกว่าอยากเกิดก็เปิดมา ทำให้หลายคนเนี่ยอดคิดไม่ได้ว่ามันคืออะไรวะหมายถึงอะไรหมายถึงความสัมพันธ์หรือเปล่าเปิดตัวหรือเปล่าหรือว่าความสัมพันธ์ของสาวแมทกับสงกรานต์กำลังสั่นคลอนหรือไม่ถูกจับตามองแบบนี้นะเพราะมีดาราสาวมอม้าเนี่ยโผล่ขึ้นมาล่าสุดนะฮะก็แน่นอนว่านี่เลยครับนิวเคลียร์หรรษาได้ไปกินข้าวฟังเพลงกับสาวแมทในร้านอาหารแห่งหนึ่งโดยนิวเคลียร์ได้มีการยื่นใบกระดาษที่เขียนขอเพลงไว้ว่าอยากเจอคนจริงใจนะฮะของเพลงของคุณดวงตาคงทองนะฮะจุ๊บจุ๊บอกหักค่ะ
เปิดตัวเปล่า โอ๊ย
แล้วภาพพื้นหลังเนี่ยก็เป็นสาวแมทไง
โอ๊ ย โอ๊ย โอ๊ย อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
โอ้ยเสียงจนเวอร์
อยากเจอคนดีๆมีไหมแถวนี้มีไหมเธอ
โดยภาพดังกล่าวครับถูกถ่ายเก็บไว้ใน IG Story ของนิวเคลียร์
สงสารน้องแมท
ซึ่งก็ได้อัพลงโซเชียลเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาพร้อมเขียนแคปชั่นแท็กหาสาวแมทว่าดูเพลงที่นางขอกับเพลงที่นักร้องเล่น นะฮะแล้วก็หัวเราะเรียกว่าชัดเจนความสัมพันธ์ของสาวแมทในตอนนี้เลยนะจ๊ะโดยก่อนหน้านั้นแมทได้มีการโพสต์หลังโยงคุณไมค์สาวใหม่สงกรานต์เนี่ยนะครับพบว่าสาวแมทได้มีการโพสต์ภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นข้อความตายว่า ถึงเราจะไม่ใช่หัวหอมแต่มาหอมที่หัวเราได้นะนี่ได้คุณแม่ของสาวแมทก็ยังเข้าไปคอมเมนต์แซวลูกสาวว่าสระผมยังคะนี่นะได้ลูกสาวก็ตอบว่าไม่สระอยู่แล้วค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องแมทนะคะ
ครับ
นะคะลูกนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูนะคะแล้วก็ ชอบมากที่หนูขอเพลงนี้
อยากเจอคนจริงใจเนี่ยเห็นไหม
ไม่เสียงเธอไม่ใช่
ต้องยังไง
ต้องบีบอีก
อ่ะยังไงนะ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเธอ
เออ
โอ้แต่แม่เคยเอามาแปลงนะ
ยังไงอะ
อยากเจอคน
อย่าร้องเดี๋ยวต้องไปเซ็นเซอร์ หาเรื่องเหนื่อยตัดต่อ สรรหา เหลือเกิน
อยากเจอคน มีไหมแถวนี้ อยากเจอดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
อ๋อ อยากเจอคนรวย
ถ้ามียกมือขึ้น
อยากเจอคนรวย
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
คนรวยของเล็ก
เออ อุ๊ย อุ๊ย บูลลี่ บูลลี่คนรวย
คนรวยของเล็ก
เออ
เจอมาหลายคนแล้วเล็ก
อืม
เหมือนโอมอย่างเงี้ยคอนเซ็ปต์เดียวกับแม่
ทำไมอ่ะ
อยากเจอคน
ไม่ ไม่มีแน่นอนเพราะว่า ถือพรหมจรรย์ไม่เอายุ่งเกี่ยว
จันทานนะสิมึงกับจันไรอะสิ
โอมอยากเจอคนจริงใจไม่ได้อยากเจอ
เออใช่ มึงก็ต้องเป็นอีกเพลงหนึ่ง
อะไรอ่ะ
อยากเจอคนเค
อยากเจอคนเคยายอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ทำไมคิดแต่เรื่องพวกนี้อ่ะ
อ้าว ดูปากเมื่อกี้แม่พูดออกมา
แม่ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ
แม่พูดว่าอะไรอ้าวพูดว่าอะไร
ฮะ อะไรนะ
เอาแล้วพูดว่า
อยากเจอคนใช้ KY มีไหมแถวนี้
เออ แล้วอะไรต่อ
ก็แค่นั้นแหละ
อืม
ใครจะเหมือนมึงใช้จาระบีล่ะ <laughs> วันนั้นหยิบผิดหัวแขก
ทำไม
บอกว่าให้เอาจาระบีอ่ะ
อีกแล้ว
ป้ายก้นอีนี่ไปหยิบเอายาหม่องป้าย
เออ สักแป๊บเย็น อะไรอะ สักแป๊บหนึ่งผู้ชายพูดว่า
โอ้โห หมดแล้ว มาแสบมากเลย
เออ
ทำมาแสบอย่างงี้
เออ
อีนี่กรีดแล้วกรีดอีก
เว้ย
แล้วยิ่งถ้าเกิดมีแผลนะมึงโอ้โห
ทำไมอะ
โอ้โห
สมานแผลเลย
โอ้โหอีโอมหาผ้านวม3ผืนเลยกัดลงไปเลยไม่ไหวกรีดเลย
ยังไงยังไง แล้วก็กรีดไง จิกเบาะเหมาะจิกเตียง
อีกผ้านวมเลย
เออ
โอ้ยขอเพลงน่ารักมาก
เออ
ชอบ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 
อยากเจอคนจริงใจ
เป็นกำลังใจให้นะลูกนะสู้ต่อไปสู้สู้
ครับงานนี้ไปดูด้านคุณสงกรานต์ครับจ่อพาสาวใหม่เปิดตัวที่บ้านแต่ครอบครัวไม่รับรู้นะฮะล่าสุดบนโลกโซเชียลเองเผยข้อมูลจากแหล่งข่าวถึงเรื่องนี้ว่าสำหรับสาวแมทนั้นก็ยังไปไปมามาที่บ้านของฝ่ายชายโดยข้าวของอะไรก็ยังอยู่ส่วนเรื่องร้านไอติมก็ยังทำอยู่นะจ๊ะแต่มีประเด็นร้อนแรงเลยเมื่อฝ่ายชายเองมีท่าทีครับพยายามพาสาวคนใหม่เข้ามาแต่เหมือนทางครอบครัวไม่อยากจะรับรู้เสียแล้วโดยขอเป็นแอฟและแมทเท่านั้นที่ครอบครัวยินดีให้มานะจ๊ะ ยังไงก็เรื่องนี้คุณแม่เขามาพูดกันหรอ
ไม่ทราบ
หรอ
กูไม่ได้อยู่เขาใหญ่กูไม่รู้
อ้าว ก็นึกว่าไปรู้เรื่องมาว่าครอบครัวเขาพูดอะไรผมไม่เอาคนอื่นนะเว้ยเอาแค่แมทกับแอปเท่านั้นอะไรอย่างนี้ไง
ไม่ทราบค่ะไม่ทราบค่ะ
อันนี้ไม่รู้นะอ่านตามข่าวนะคุณผู้ชมนะ นะครับอ่ะมาดูนี่ดีกว่าครับ ตอนแรกก็ลือๆกันทำไปทำมาเอ้าอยู่ด้วยกันซะแล้วนะฮะ
ใครอ่ะ
สำหรับพิงกี้สาวิกาและตุ้ยธีรพัฒน์นะฮะ
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
กรี๊ดสนั่นคลิปของพิงกี้และตุ้ยครับอยู่ด้วยกัน
หรือว่าโปรโมทละคร
ไม่รู้เหมือนกันเลยมาคุณแม่
กูกลัวจะเป็นโปรโมทละครนะสิ
เจ๊มอย108นะออกมาโพสต์ข้อความไงใบ้บอกว่านะเจ๊มอยเพื่อนสนิทคุณแม่นะฮะคุณแม่แบบ
ไม่ได้สนิทเจ๊มอยเขาอยู่นี่ไง นวมินทร์ตรงเนี้ย
อืม
เขารู้กันหมดว่าเจ๊มอยเป็น
พอเห็นแม่ไปมาบ่อยนี่แม่ก็รู้ตัวจริงไม่ใช่เหรอ
ตรงไหน แจ๊กกะลีนรู้
อุ้ยโบยเลย
แจ๊กกะลีนโทรมาบอกเลยว่าคนไหนเป็นคนเขียน
นี่คุณผู้ชม
เป็นน้องนีเขียน
นี่คือการเอาตัวรอดหนีเลยเป็นไงล่ะ
แจ๊กกะลีนเขารู้ว่าใครเขียนนักข่าวรุ่นนี้เขารู้กันหมดว่าใครเป็นคนเขียนเจ๊มอยอ่ะ
อย่าแจ็คบอกกูอีกแล้ว นะฮะอ่ะเอาเป็นว่าเอามาจากเจ๊มอยแล้วกันไม่ใช่เอามาจากเรานะเอามาจากเจ๊มอยนะฮะ
ค่ะ เจ๊มอยมึงออกเสียงดีๆนะมอยนะ
เจ๊มอย108
เออมอยนะเออ
หรือจะเป็นเจ๊มอย100
ไม่ มอยนะเออ
มอย มอยมอยไม่มีไม้จัตวา
เออ เออเออเจ๊มอยเออ
เจ๊มอย108นะฮะออกมาโพสต์ข้อความใบ้ว่าพร้อมไปต่อไม้สถานีต่อไปนางเอก
ใช่ค่ะ
ตาคมยุค 90 กับพระเอกมาดเข้มยุค Y2K เขาอยู่บ้านเดียวกันแล้วนะเล่นหนังด้วยกันแล้วเกิดปิ๊งปิ๊งก็เลยมาอยู่ด้วยกันซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนก็อดที่จะโยงไปที่นางเอกสาวตาคมอย่างพิงกี้ไม่ได้ส่วนฝ่ายชายก็อ่ะแน่นอนว่าก็เป็นพี่ตุ้ยนะฮะธีรพัฒน์ของเราล่าสุดทางด้านผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปพิงกี้และพี่ตุ้ยของเราเนี่ยนะฮะขณะกำลังนั่งร้องเพลงด้วยกันงานนี้เขาต้องบอกเลยว่าเหมือนความสัมพันธ์จะชัดเจนแล้วหรือเปล่าหรือว่าจะมีการเปิดตัวหรือว่าอะไรไงในคลิปเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่ที่ทางด้านพิงกี้ตัดผมสั้นก็เหมือนฮอตเป็นพิเศษเลยนะฮะ
แล้วที่พบกี้กี้ผมยาวอ่ะ
อะไรนะ
นี่พิงกี้ผมยาวอ่ะ แต่ hairpiece เหรอ
เขาอาจจะใส่ก็ได้ทำไมอ่ะ
เหรอ
เดี๋ยวนี้ผมสั้นผมยาวได้หมดแหละซึ่งนะฮะถือว่ามีมูลหลักเลยนะฮะจากที่มีแหล่งข่าววงในว่าทั้งคู่ได้สานสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ช่วงที่ฮาดาพิงกี้เนี่ยก่อนจะมีคดีความอันนี้จะเป็นภาพเก่าหรือเปล่า
โอ้ยข อชนค่ะ
เห็นแบบนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนๆรุ้นแล้วก็ใจฟูแล้วก็ ดูกันว่ายังไง
อืม ค่ะไม่มีอะไรค่ะยังไม่รู้ว่าเป็นโปรโมทละครหรือเปล่า
แต่ไม่รู้ไง เขาเล่นละครเรื่องอะไรอะ
เล่นละครด้วยกัน
ตอนนี้ออนอยู่หรือว่ากำลังมี
ไม่แน่ใจไม่ได้ติดตามเราไม่ได้ดูละครมานานแล้วอืม เดี๋ยวนี้เราดู Netflix
นึก กำลังนึกอยู่ว่ามันเขาเล่นเรื่องอะไรไง
อืม
อย่างเล่นเรื่องล่าสุดที่พิงกี้ก่อนเข้าไปข้างในที่มันมีปัญหาที่ของพี่ชอตพี่ตุ้ยได้เล่นหรอ
ไม่รู้อันนี้ฉันไม่รู้ฉันไม่ได้ตาม
อืม
รู้แต่ว่าเคยเขาเคยมาถ่ายโฆษณาให้กับทางบริษัทพี่
อืม
ขายชาเนาะเขามาช่วยขายชามาขายชาให้แล้วก็มันก็เจอคดี
อืม
Forex 3D
อืม
แต่ว่าประกันตัวสูงนะคะ
ครับ
5 ล้าน
อืม
เอาแล้วอีกคนนึงล่ะ
ใครอะ
เห็นว่าโควิดกินแล้ว
ดีเจแมนหรอ
เออข่าวไหน
โควิดกิน
มีข่าวไหม
เดี๋ยวมีป่าวะพี่รัน ไม่มี
เออเขา
อยากอ่านเหรอ
ก็เห็นเป็นข่าวดังเลย
ข่าวดังเขาถามตั้งคำถามกันอยู่เนี่ย
ว่า
ไม่เห็นไปไหนเลย
อยู่แต่ในบ้าน
<laughs> เขาถามกันนะ
สงกรานต์ก็ไม่เล่น
ในทวิต
สงกรานต์เล่นไหม
ไม่เล่นไปเลยไม่ได้
เออ
มันอยู่ในช่วงนี้ใครกับบ้าออกไปแล้วแม่มีคดีความแม่จะออกไปเล่นสงกรานต์แล้ว
เออ ออก
อุ้ย
ไม่ออก
เห
แม่ค่ะ <laughs> อะไร
มือนเนี้ยเหรอ คนนี้เหรอ
ใครวะ
นี่เอ้า
ใครอ่ะ
นี่ไงเนี่ย
อ๋อ
เออ
อ๋อ คือคนเขาถามว่าติดได้ยังไงอาจจะติดจากคนข้างนอกมาหาหรือเปล่า
อืม
คนข้างนอกมาหาเขาหรือเปล่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วย
อืม
เพราะมันขึ้น2 ขีดนะ
ใช่คือ 2 ขีดแล้วนอนโรงพยาบาลนะ
แม่ก็เคยตรวจนะ มันก็ขึ้น2 ขีด
เออ
แม่ร้องไห้ใหญ่เลยอ่ะ
ร้องไห้ว่าเป็นโควิด
เขาบอกคุณกำลังตั้งครรภ์ แม่ไป
แม่ซื้อที่ผิดเหรอ
แม่ซื้อผิด
อันนั้นเอาไว้ตรวจเยี่ยวไม่ใช่เหรอต้องเอาเยี่ยวตรวจนะ
เอาแม่ก็ไม่รู้ไง
แล้วแม่เอาที่ตรวจเยี่ยวมาแยงจมูกเหรอ
ไม่ใช่เอาที่ตรวจเยี่ยวแม่ตรวจเยี่ยวไม่ใช่แม่ตรวจเยี่ยว
เย่ เออ
แล้วมันบอกอุ๊ย ฉันท้อง แม่ร้องไห้ใหญ่เลย
อืม
แม่ร้องไห้ร้องไห้นี่ไม่ได้ว่าดีใจนะ
เออ เสียใจเหรอ
เสียใจว่าไม่รู้คนไหนคือพ่อ
อืม หาพ่อไม่ได้
หาพ่อไม่ได้ไม่ใครจะเหมือนโอมล่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำแท้งทุกเช้า
เออสงสัยต้องตกนรกขุมที่185
ลูกตาย
ลูกตายตลอด
ลูกตายตลอดทำแท
เอ้
ง
อ
เปลี่ยนที่ฉีดสายยางบ้างนะ
ทำไมอ่ะ
มันแรงเกิน เดี๋ยวมันจะออกปาก
แล้วรู้ได้ไง
อ่ะ
แล้วรู้ได้ไง
เขาทำแท้งเขาต้องใช้ที่ฉีดสายยางนะอ๋อลืมไปว่าอีโอไม่ต้องใช้ที่ฉีดสายยาง
โอ้ไม่ ขอโทษนะ
วิ่งเอากีกระแทกลูกบิดมันก็ตายหมดแล้ว โป๊ะอ๋อ แทง
ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย
โอ้มึงนั่นแหละคนข้างห้องเขารายงานมาตลอด
อะไร ไม่อะไรคือทำแท้ง
ฮะ
ไอ้ทำแท้งผู้หญิงทำแท้งรู้ออกเข้าใจแต่ว่าสำหรับพวก LGBTQ เนี่ยทำแท้งคืออะไร
ก็ไม่ต้อง LGBTQ มึงอ่ะทำแท้ง
ไม่อยากรู้มันคืออะไรทำแท้งโอ้ไม่เคยทำจริง
มึงไอ้โอ้ย
ๆมันคืออะไร
ตอแหลใส่เสื้อบริสุทธิ์
มันคืออะไรอยากรู้
ใส่เสื้อบริสุทธิ์เมื่อวานเนี่ยคุยเรื่องทำแท้งอยู่ในห้อง
คุยอะไรไม่เคยคุยเมื่อวาน้
เอ ย
คุยเรื่องอะไร
กูก็เล่าให้มึงฟังว่ามีน้องคนหนึ่งไปได้กันแล้วอีแฟนไม่ได้ทำแท้งอ่ะ
อืม
แล้วขี้ไหลมาเต็ม
ชิงร้อยชิงล้านเหรอ
โอ้ ต้องทำแท้ง
อืม
หัดทำแท้งนะแต่อย่าใช้ที่ฉีดแรงนะลูก
ไม่เคยทำทำไมต้องทำเพราะอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอา ไม่ได้ต้องทำแท้ง
หรอโอ้ไม่เคยทำไม่ได้คิดอยากจะทำไงเออ
คนบางคนเขาก็บอกเขา sensitive เรื่องการพูดอย่างนี้นะคะบางคนเขาบอกเขา sensitive มากว่าเรื่องเนี่ยพวกนี้อย่ามาพูดกัน
เอาเหี้ย
ไม่ต้องพูดไม่พี่ดูในรายการพี่ดูในรายการหนึ่งเขาบอกว่า
ใครพูดวะ เออ
ทำไมอ่ะทำไมต้องเอาอย่างงู้นอย่างนี้ น้องก็ไปอยู่วัดเถอะลูกนะคะถ้าอยู่ในสังคม
ไปบวชไง
ถ้าอยู่ในสังคมแล้วเจอเพื่อน LGBTQ แล้วก็รู้ๆอย่างพวกเราเป็นสายฮา
อืม
พวกนี้มันไม่ได้แบบว่าน่ากลัวบูลลี่จนอะไรยังไงมันก็เป็นเรื่องปกติแหม
พวกน้องๆเก้งกวาง
เขาอุตส่าห์แปลงคำมาแล้วเป็นทำทงทำแท้ก็ห้ามพูดไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะลูกนะคะเข้าวัดบวชนะคะ
อืม เออ เออ
นะคะ
ไม่ควรพูดอย่างนี้ไงไม่ดี
ฮะไม่ดีผมไม่ชอบอย่างงู้นอย่างนี้ค่ะอยู่บ้านลูกนะคะ
เออ เออ
อยู่บ้านยังติดโควิดเลยเห็นไหมคะ
เออ
<laughs> อยู่บ้านยังติดโควิด2 ขีดเลยนะคะ
เออ
นะคะ
หลังสงกรานต์มาติดโควิดกันลืมล่ำหมดเลยป่ะ
แม่ลีน่าส่งมาเมื่อวานไอ้โควิดสายพันธุ์ใหม่กำลังระบาดนะลูกต้องระวังนู่นนี่นั่น
ว่า อืม
นะครับผมแม่ฉีดมา5 เข็มขนาดนี้แล้ว
อืม
ถ้ายังเป็นอีกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะแม่
อืม
ถ้ายังเป็นอีกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะแม่ให้มันเป็นไปเถอะค่ะ
อืม
จะได้รับรู้รสชาติของความเป็นคนนะคะ
เออ
โควิดหรือจะสู้กระเทย
อืม
นะคะอ่ะพักเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ
ครับ
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ G Herb ค่ะ
ครับยาสีฟันจีเฮิร์บครับใครมีปัญหากินปากฟันผุคราบหินปูนคราบชากาแฟนะฮะหรือสูบบุหรี่ตัวนี้ช่วยคุณได้อย่างแน่นอนเลยนะครับวันนี้1หลอด120 กรัมครับใช้ได้นาน 2-3 เดือนหลอดละ230 บาทแต่วันนี้ถ้าคุณซื้อเลยโปรโมชั่นพิเศษซื้อ5หลอดราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นสนใจโทรได้เลยครับ0957184624หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะฮะส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยกับยาสีฟันจีเฮิร์บครับ
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ